สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาทักทายแฟนคลับที่น่ารักอีกครั้งนะคะ วันนี้พลอยมีหนังสือที่สนุกมากๆ มานำเสนอ นั่นก็คืออยู่ดีอยู่ดีก็มีเจ้านายเป็นฮันเตอร์ระดับ S-Class ค่ะ โดยผู้เขียน Aesongi-Soup ที่แปลโดยมันจอม เป็นนิยายแนวแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและการค้นหาตนเองที่อลหม่านมากมายค่ะ เพื่อให้แฟนคลับได้รู้จักเนื้อเรื่องอย่างใกล้ชิด พลอยขอเล่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะคะ โดยมีตัวเอกที่ชื่อคิมอามูแก เด็กหนุ่มจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีพลังพิเศษแตกต่างจากผู้อื่นค่ะ ในขณะที่เพื่อนๆสามารถพ่นไฟหรือยิงเลเซอร์ได้ เขากลับได้ยินเสียงบรรยายประหลาดในหัว มันนำเขาไปสู่สถานการณ์อันตรายที่เขาต้องหนีจากสัตว์ประหลาดยักษ์ ซึ่งตรงจุดนี้เองที่ทำให้เขาได้พบกับฮงยอนฮูฮันเตอร์ระดับ S-Class ที่เข้ามาช่วยชีวิตเขาค่ะ เมื่อฮงยอนฮูช่วยเขาแล้ว ยังพาไปที่สมาคมฮันเตอร์อีกด้วย ทำให้คิมอามูแกได้รู้จักกับโลกใหม่ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ นอกจากการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นแล้ว ยังมีเรื่องราวความเป็นมาของตัวเขาเองที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ซึ่งพลอยคิดว่าทุกคนจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ Admin Ploy อ่านถึงตอนที่ตัวเอกต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับความท้าทายหลายอย่าง พลอยรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกของเขาเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเขาพบกับตัวละครอื่นๆ ที่น่าสนใจที่เข้ามาเติมเต็มความสนุกสนาน ทำให้ยังคงรู้สึกอยู่ในอารมณ์ realistic มาก และพลอยเชื่อว่ามันทำให้การอ่านสนุกขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าอยากสำรวจประสบการณ์การผจญภัยสุดแปลกในโลกของฮันเตอร์พลอยขอแนะนำให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หรือถ้าหากคุณเป็นแฟนของการผจญภัยในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ช่วยไม่รอช้าไปหามาอ่านกันนะคะ พลอยเองชอบในความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครและการพัฒนาที่น่าสนใจในเรื่องนี้มากค่ะ จุดเด่นคือการสร้างอารมณ์ร่วมทำให้เราเข้าใจตัวละครอย่างลึกซึ้ง แถมยังมีบทสนทนาที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้พลอยอยากฝากให้ทุกคนลองอ่านหนังสืออยู่ดีอยู่ดี ก็มีเจ้านายเป็นฮันเตอร์ระดับ S-Class ถ้าใครสนใจสามารถติดตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ และอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่องของพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหนังสืออื่นๆ สุขสันต์การอ่านนะคะ ทุกคน